สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเกรดเดอร์นะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ชมกันนะครับเป็นรถเกรดเดอร์ขนาดเล็กสายกระทัดรัดนะลูกค้าครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเกรดเดอร์ของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น GD 405A-2 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่สายคล่องแคล่วสายกระทัดรัดนะฮะหัวเก๋งก็มีมาให้พร้อมนะครับตัวนี้นะฮะกันฝุ่นกันฝนนะฮะได้ดีมากๆแล้วก็ไม่หนำซ้ำตัวนี้มีตัวสแกริฟายด้านหน้าติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เอาไว้ขูดนะฮะตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับเป็นโมเมมีดนะฮะมาสวยนะฮะรอยแตกร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็ชุดสายไฮดรอลิกต่างๆของเขาชุดปั๊มนะครับก็มาแห้งสวยดีหมดนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแห้งๆทั้งคันนะครับลูกค้านี่นะครับเบอร์ยางนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ยาง 1,000-20 นั่นเองนะครับหรือว่า 10.00-20 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่สายกระทัดรัดนะฮะลูกค้าครับ รอนะครับ KOMATSU มาใหม่นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ แห้งๆสายกระทัดรัดท่านใดที่กำลังตามหารถเกรดนะฮะเอาไปลุยงานอบตนะครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU 6D95 นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับ แห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับเดี๋ยวพาเดินอ้อมไปดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขาด้วยนะครับผมนี่อันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับเปิดออกมาชึบนี่ฝั่งเทอร์โบนะครับ ครับก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากทั้งสองฝั่งนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคถัดไปเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับเชฟนี่นะฮะ สภาพหน้าตาด้านบนนะครับประมาณนี้สวยๆนะครับเกียร์นะครับจะมีทั้งหมด6เกียร์ตามนี้เลยนะครับเดินหน้า6ถอยหลัง6ตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test ตัว control ของเขากันก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวลองกดตัวนะครับตัวเปล่าให้ดูนะครับอันนี้คือขึ้นลงซ้ายขวาของใบมีดนะครับนะฮะก็มี2ฝั่งแยกนะครับนี่ก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแรงปั๊มนะครับถือว่าแรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองระบบ control ของทั้งสองฝั่งกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนตัวนี้นะฮะถัดมาอันนี้เป็นใบมีดนะตัวนี้ถัดมาก็จะเป็นตัวควบคุมสแกริฟายนะครับสแกริฟายขึ้นลงนะ นี่นะครับ ถัดมาด้านบนตัวนี้จะเป็นตัวบิดเอวนะฮะเป็นเอวอ่อนนะครับนี่ สเต็ปเอวอ่อนนะครับบิดเอวนะฮะไปมาซ้ายขวาได้แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะถัดมาเป็นตัวเอียงใบมีดหมุนใบมีดแบบนี้นะครับนี่นะครับ หมุนใบมีดไปมาซ้ายขวานะครับถัดมาเอียงใบมีดนะครับนี่ นะครับ ได้ปกตินะครับถัดมาฝั่งขวาตัวนี้เป็นสไลด์ใบมีดนะครับ สไลด์ใบมีดซ้ายขวานะครับนี่นะฮะ ก็ใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ถัดมาตัวสุดท้ายเป็นตัวบิดล้อนะครับนี่เอาไว้ดิ้นนะฮะเวลาตกหล่มหรือว่าเวลาปีนกองอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ในการทำงานได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะครับอ่ะ โอเคมี6เกียร์นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามลองไล่ให้ได้ครบทุกเกียร์นะครับ นะฮะเดี๋ยวถอยหลังก่อนตั้งหลักนิดนึงนะครับ นะ 2นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปตั้งหลักฝั่งขวานะลูกค้าอันนี้ก็ลองมาถึงเกียร์2แล้วนะนี่นะฮะ 2 3 4นะครับ 5นะครับ นี่ก็6นะครับนี่นะฮะ ก็เดินหน้าครบทั้ง6เกียร์นะครับเดี๋ยวเราลองถอยหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับตะกี้ลากถึงเกียร์2นะก็เดี๋ยวเริ่มจากเกียร์2ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ2นะครับไป3นะครับ4นะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับลูกค้าครับ โอเคถือว่าพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับตัวเกียร์นะฮะครบทุกเกียร์นะฮะ control ครบหมดนะฮะแล้วก็ปั๊มเปิมเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกตินะครับก็เรียกได้ว่าเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานเบรกนะฮะเหยียบทีเดียวอยู่ปกติแบบนี้เลยนะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับสำหรับเจ้าตัว GD 405 คันนี้นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเกรดเดอร์นะครับ KOMATSU GD 405A-2 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกปั๊มนะฮะตัวเครื่องนะฮะตัวระบบการใช้งานของเขาเนี่ยมาครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ค่าตัวไม่แพงด้วย 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัวKOMATSU GD 405A-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ